ค่ะ สวัสดีทักทายยามเช้าๆนะคะ เช้านี้กุลธิดาก็จะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมมา ชมธรรมชาติยามเช้ายามตื่นนะคะ เรามาเริ่มกันจากมุมนี้เลยนะคะ เสียงนกกาเหว่าเว้าวอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เป็นประจำทุกเช้าเลยนะคะ ก็จะมีเสียงนกกาเหว่า เสียงกา เสียงนกเขาเนาะค่ะ เขาก็จะมาทักทายกันทุกๆเช้าเลยนะคะ ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ก็เป็นต้นมะม่วงนะคะ ขณะนี้กุลธิดาก็อยู่ใต้ร่มมะม่วงค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ต้นมะม่วงเขียวเสวยนะคะ ก็กำลังออกดอกเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเขาติดผลกุลธิดาจะอัปเดตให้ชมมะม่วงเขียวเสวยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มารับบรรยากาศยามเช้าๆด้วยกันก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกท่านนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขสดชื่นสดใสเบิกบานนะคะ รับบรรยากาศรับโอโซนไปเต็มๆเลยนะคะ ธรรมชาติกลางกรุงค่ะ ก็จะมีเสียงรถเข้ามาแทรกด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็อยู่ติดกับถนนเลยเนาะค่ะ พื้นที่สีเขียวติดอยู่กับถนนทรัพย์นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ทักทายกันยามเช้าๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เช้าๆมาชมต้นไม้ฟังเสียงธรรมชาติด้วยกันนะคะ มา รับโอโซนรับพลังบวกด้วยกันค่ะ ค่ะ เช้านี้คลิปนี้ก็ พอประมาณแค่นี้นะคะ กุลธิดาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมธรรมชาติอันสดชื่นเนาะค่ะ ธรรมชาติสีเขียวๆที่ ย่านใจกลางกรุงในเมืองในกรุงเทพด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งเสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาติเนาะค่ะ ยามเช้าๆนะคะ กุลธิดาก็ขอขอบคุณนะคะ ตื่นเช้ามาก็ขอให้ ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ สุขสดชื่นในทุกๆเช้านะคะ ตื่นมารับพลังบวกค่ะ ส่งรักส่งยิ้มนะคะ บ๊ายบายค่ะ